สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดี วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทองนะเพื่อที่จะทำการเทรดในเช้าวันจันทร์นะคะสำหรับทุกวันอาทิตย์ค่ะโค้ชแพมจะนะคะจะมีการไลฟ์นะคะที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ค่ะ เมื่อสักครู่โค้ชแพมปิดไลฟ์ไปแล้วนะคะ สาม ชั่วโมงเต็มค่ะสำหรับท่านที่ติดตามที่ TikTok และช่อง YouTube สามารถติดตามโค้ชแพมได้ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ค่ะนะคะจะมีไลฟ์การวิเคราะห์กราฟนะคะในเย็นวันอาทิตย์นะคะเกือบทุกอาทิตย์เลยทีเดียวและบางครั้งก็จะมีไลฟ์สดนะคะพาเทรดที่นะคะเพจแม่บ้านเทรด Forex ค่ะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะแล้วก็สำหรับ วี ไอ พี ค่ะนะคะเรามาว่ากันในเรื่องของการวิเคราะห์กราฟ จริงๆเมื่อสักครู่ทีนี้ในไลฟ์ก็ได้วิเคราะห์กราฟไปหนึ่งรอบแล้วค่ะแต่อันนี้โค้ชแพมนะคะตัดเป็นคลิปสั้นไหมทุกคนนะคะอัดคลิปสั้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะโอเคนะคะเดี๋ยวกราฟทองค่ะแท่ง day มีแรง sell นะคะแต่ว่าอยู่แนวรับค่ะนะดังนั้นถ้าเราจะ sell ไป sell ที่นะคะแนวต้านไปดู เอช สี่ เช็คแนวรับค่ะเจอแนวรับค่ะไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง ค่ะพรุ่งนี้นะคะถ้าเราจะไป sell sell ที่ต้านนะคะเนื่องจากกราฟมีแรง sell ให้ sell ที่ต้านตรงนี้จะเป็นต้านของ เอช หนึ่ง ค่ะนะคะเราจะเลือกหน้า sell ที่ด้านบนนี้ สอง จุดที่เข้าทำกำไรราคา ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด และ หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะคะถ้าเลยต้านนี้ไปไปต้านที่ราคา หนึ่งแปดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งแปดหนึ่งสี่ เป็นต้านที่สอง คือจุดที่ควรเข้า sell ค่ะเพราะตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับและถ้ากราฟนะคะมีแรง sell ต่อเนื่องมุดลงต่อเลยนะคะกราฟจะทะลุราคา หนึ่งเจ็ดเก้าห้า พอ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ได้แล้วกราฟจะลงมาที่ area แนวรับด้านล่างค่ะนะคะดังนั้นจุดนี้จะเป็นแนวรับตรงนี้จะมีนะคะ คน buy run ราคา buy ขึ้นไปและถ้าหลุดรับนี้แล้วนะคะกราฟจะมาแนวรับด้านล่างอีกจุดหนึ่งค่ะดังนั้นต้องเช็คกราฟหน้างานด้วยนะคะว่าจะขึ้นหรือจะลงสำหรับ วี ไอ พี ค่ะเรียนระบบการเทรดมาแล้วนะคะแนะนำว่าให้เอาระบบการเทรดมาจับท่านจะรู้ว่ารับไหนควร buy และควร sell รับนี้จะขึ้นหรือจะลงนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนค่ะก็สามารถทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ พี เอ เอ็ม เอ็ม วาย เลขเก้าห้าตัวค่ะมีทั้งคอร์ส private เจอตัวคอร์ส private ออนไลน์นะคะคอร์สเทคนิคทำกำไรคอร์สทองห้านาทีนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่นะคะอ่าอ่าไลน์โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะก็หรือว่า ไอ ดี ไลน์ พี เอ เอ็ม เอ็ม วาย เลขเก้าห้าตัวนะคะเริ่มงงนะคะไม่ไม่ค่อยได้บอกนะสำหรับใครที่สนใจก็ทักมาค่ะสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมก็ติดตามที่เพจช่อง TikTok และก็ช่อง YouTube ได้นะคะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์สวัสดีค่ะ